นิทานเรื่องออมเงินเป็นเรื่องง่าย ในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ นักเรียนทุกคนมีความสุขและตั้งใจเรียน แต่มีเรื่องหนึ่งที่ครูเมย์สังเกตเห็นว่านักเรียนหลายคนไม่ค่อยสนใจนั้นก็คือเรื่องการออมเงิน พวกเขามักจะใช้เงินที่ได้รับจากพ่อแม่ไปซื้อของเล่นและขนม จนบางครั้งก็หมดไปอย่างรวดเร็ว วันหนึ่งครูเมย์นัดหมายกับคุณครูทุกคนเพื่อปรึกษาเรื่องนี้และตัดสินใจที่จะจัดโครงการการออมเพื่ออนาคตขึ้นในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้การจัดการเงินและเห็นคุณค่าของการออม ในชั้นเรียนของครูเมย์นักเรียนได้รับกระปุกออมสินแต่ละคนและได้รับการสอนเกี่ยวกับการออมเงิน ครูเมย์อธิบายว่าการออมเงินคือการเก็บเงินบางส่วนไว้ใช้ในอนาคต การออมเงินจะช่วยให้เรามีเงินสำรองในกรณีฉุกเฉิน และยังสามารถใช้ซื้อสิ่งของที่มีความจำเป็นในอนาคตได้ น้องนุ่นและน้องต้นเป็นนักเรียนสองคนที่ตื่นเต้นมากกับโครงการนี้ พวกเขาตัดสินใจที่จะเริ่มออมเงินจากค่าขนมที่ได้รับทุกวัน น้องนุ่นตั้งใจที่จะออมเงินเพื่อซื้อจักรยานคันใหม่ ส่วนน้องต้นตั้งใจที่จะออมเงินเพื่อซื้อหนังสือการ์ตูนที่เขาชอบ น้องนุ่นเริ่มต้นด้วยการหยอดเหรียญลงในกระปุกออมสินทุกวัน แม้จะเป็นจำนวนเล็กน้อย แต่เธอไม่เคยยอมแพ้ น้องต้นก็เช่นกัน เขาเริ่มต้นด้วยการออมเงินเล็กน้อยเล็กน้อย และค่อยๆ เพิ่มจำนวนเงินที่ออมในแต่ละวัน เมื่อเวลาผ่านไปหลายเดือน กระปุกออมสินของน้องนุ่นและน้องต้นเริ่มเต็มขึ้น พวกเขารู้สึกภูมิใจมากที่เห็นผลของความพยายามในการออมเงินของตนเอง น้องนุ่นสามารถซื้อจักรยานคันใหม่ได้ ส่วนน้องต้นก็สามารถซื้อหนังสือการ์ตูนที่เขาชอบได้ หลังจากนั้นนักเรียนทุกคนในโรงเรียนก็เริ่มเห็นคุณค่าของการออมเงินและตั้งใจที่จะออมเงินเช่นกัน พวกเขาเรียนรู้ว่าการออมเงินไม่เพียงแต่ช่วยให้มีเงินใช้ในยามจำเป็น แต่ยังช่วยให้รู้สึกภาคภูมิใจในตนเองที่สามารถจัดการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนี่คือเรื่องราวของน้องนุ่นและน้องต้นที่เรียนรู้และเข้าใจคุณค่าของการออมเงิน พวกเขาได้แสดงให้เห็นว่าการออมเงินเป็นเรื่องง่ายและสามารถทำได้ทุกวัน ถ้าเรามีความตั้งใจและมุ่งมั่น